สวัสดีเจ้าวันนี้แม่มดมาทำคลิปตอบคำถาม ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานเรื่องของการหยุดยานะคะ การปรับ receptor นะคะ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นสองกรณีใหญ่ๆ อันที่หนึ่งก็คือว่าเราใช้เพื่อรักษาเลย ใช้เพื่อทดแทนยาเคมีต่างๆ อันที่สองคือใช้เพื่อดูแลสุขภาพองค์รวมแบบทั่วไปนะคะ อันที่หนึ่งในกรณีที่เราจำเป็นจะต้องใช้ยา เพราะว่าใช้แทนยานอนหลับ แทนยาแก้ปวด แทนแทนยาเบาหวานนะคะ ใช้โรค เอส แอล อี ปรับภูมิอะไรต่างๆ ฉะนั้นในกรณีที่ใช้แทนยาเนี่ยจะไม่แนะนำให้หยุดนะ จะแนะนำให้เปลี่ยนเปลี่ยน formula เช่นใช้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ลองปรับมาใช้ ห้าร้อย ปรับไปใช้ หนึ่งพัน แบบนี้จะดีกว่า การปรับโดสยาในกรณีที่สองก็คือว่าใช้แบบเพื่อป้องกันดูแลรักษาสุขภาพนะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่เป็นมะเร็งแล้วต้องใช้เพื่อต่อเนื่องป้องกันมะเร็งกลับมา ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันจะใช้ต้องต่อเนื่องถึงสองปีเป็นอย่างน้อย เพราะว่ามะเร็งต่างๆนะคะ ถ้าท่านไปคีโมไปฉายแสงมา โดยเฉพาะ chemotherapy เนี่ย มะเร็งจะกลับมาทุกๆสองปีนี่ไปดูสถิติได้เลย ฉะนั้นผู้ที่หายจากเขาเรียกว่าพอมะเร็งค่าปกติ หรือว่าใช้แล้วหายหายแล้วนะคะ แต่เราไม่ไว้วางใจ มันต้องใช้ต่อเนื่องอีกสองปี กับคนที่ใช้ป้องกัน อันนี้จะแนะนำว่าสลับโดสดีที่สุด หรือว่าถ้าอยากจะลองหยุดสามวันห้าวันเดินทางได้ค่ะ ประมาณสาม ห้า เจ็ดวันได้เจ้า